วิธีการกรอกระสวย วางหลอดด้ายลงบนแกนหลอดด้าย จากนั้นดึงด้ายจากแกนหลอดด้ายคล้องผ่านร่องนำด้าย วางกระสวยลงบนแกน หลังจากนั้น คล้องด้ายจากด้านล่างขึ้นด้านบน และผลักแกนด้ายไปทางด้านซ้าย และกดสวิตช์ไปที่ตัว L เมื่อได้ปริมาณด้ายตามที่ต้องการแล้ว ให้ผลักสวิตช์ไปที่ Off และดึงแกนด้ายออก และทำการตัด วิธีการร้อยด้าย วางหลอดด้ายลงบนแกนหลอดด้าย และดึงด้ายจากแกนหลอดด้าย คล้องผ่านร่องนำด้าย จากนั้นทำการหมุนคันโยกขึ้นมา และคล้องด้ายผ่านรูของคันโยก ทำการร้อยด้ายผ่านรูเย็บของเข็ม และหมุนคันโยกให้เข็มลอยขึ้นมา ใช้อุปกรณ์ช่วยร้อยด้ายโดยสอดจากด้านหลังมาด้านหน้า ร้อยด้ายผ่านอุปกรณ์ช่วยร้อยด้าย หลังจากนั้นดึงอุปกรณ์ออกด้านหลัง โดยให้ด้ายผ่านทางด้านหลังของตีนผี วิธีการใส่กระสวย เปิดฝาครอบกระสวยออก จากนั้นวางกระสวยลงในช่องใส่กระสวย และทำการปิดฝา จากนั้นใช้มือจับด้ายไว้ที่ด้านหลัง และหมุนวงล้อจักรเพื่อให้เข็มดึงด้ายขึ้นมาจากกระสวย วิธีการเย็บผ้า ยกตีนผีขึ้นมา ให้นำผ้าที่ต้องการเย็บสอดไว้ใต้ตีนผี และกดตีนผีลง จากนั้นหมุนสวิตช์ไปที่ตัว L ความเดินเร็วเข็มมีสองรูปแบบ L คือแบบช้า H คือแบบเร็ว วิธีการเย็บถอยหลัง ในขณะที่เครื่องทำงาน ให้กดปุ่มเย็บถอยหลังค้างไว้ วิธีการปรับเปลี่ยนลายของด้าย ต้องทำการปิดเครื่องทุกครั้ง และหมุนวงล้อให้เข็มลอยขึ้นมา หลังจากนั้นหมุนวงล้อตัวเลขไปยังลายของด้ายที่เราต้องการ วิธีการปรับความตึงหย่อนของด้ายขึ้นอยู่กับความหนาของผ้า ผ้าบางใช้เลขน้อย ผ้าหนาใช้เลขมาก วิธีแก้ไขด้ายเป็นถั่วงอก ลักษณะด้ายหลวมเกินไป ให้ปรับความตึงของด้ายให้เหมาะสม วิธีการแก้ไขตีนผีหลุด นำตีนผีมาวางให้ตรงล็อก หลังจากนั้นกดคันโยกด้านหลังค้างไว้ และกดตีนผีลง วิธีการแก้ไขเข็มหัก สาเหตุอาจเกิดจาก ดึงผ้าแรงเกินไป ผ้าหนาเกินไป หรือเข็มไม่ตรงกับร่อง ให้คลายน็อตยึดเข็มออก เปลี่ยนเข็มใหม่ โดยสังเกตให้ด้านเรียบของเข็มอยู่ด้านหลังของตัวเครื่อง ดันเข็มให้สุด และหมุนน็อตยึดเข็มให้แน่น วิธีการแก้ไขฝีเข็มกระโดด ลักษณะฝีเข็มจะไม่เท่ากัน ยาวกว่าปกติหลายเท่า วิธีการแก้ไข หนึ่ง ตรวจเช็คความตึงหย่อนของด้าย ไม่ให้หย่อนหรือตึงจนเกินไป สอง ตรวจเช็คการร้อยด้ายให้ถูกต้อง สาม ตรวจเช็คขนาดของเข็มให้ตรงกับเนื้อผ้าที่ใช้งาน ให้การเย็บผ้าเป็นเรื่องง่ายๆ ด้วย